เดือนคล้อยเวหามีเท านาทีมาก่อนมาหลังท่านรู้ทางได้ดีเทพจะมายามใดท่านรู้ก่อนได้ทุกทีเทพเบื้องบนเบื้องล่างรู้ได้อย่างทวนทีทั้งพวกนากมากนี้ และคอยรอทารับหน้าอย่างดีคอยต้อนรับกับสู่เทศสยามราตรีทางสนธนาสแสดงคำต้องตามคำพีตามแต่เท ต่างก็มาพิถาฆาดูแลห้หวัวควายชาวบ้านที่อยู่ในย่านก็ปลอดภยัยสุขแสนสบายไม่มีอันตรายเสือร้ายไม่คอยเข็นฆ่า เป็นที่อัศจรรย์ใจเหลือจะพันระนาในป่าเขาบางที่มามีด้วยเทวดาในแม่น้ำลำห้วยบางแห่งมาด้วยนาคาสัตว์รายทุกชุมมากนักนาแปลกนักไม่มีตัวไหนกล้า ทางจงจรมกก็็เหน,นีแต่ไม่นานก็เดินนีไม่คิดระวีทำอันตรายในสมัยที่ท่านจำพรรษาอยู่เขาผักกูดแถบหมู่บ้านสามผงบ้านห้วยสายบ้านคำาชีหนองสูงโคกลาง ป่าเขาลูกนั้นเทวดาก็มากเสือก็ชุกชุมบางคืนเสือมันมาเที่ยวใกล้บริเวณรอบที่พักของท่านและส่งเสียงร้องกระหึมสนันวันไหวทางโน้นก็ร้องทางนี้ก็ร้องกระหึมรับกันเป็นพักๆพระเนนบางคืนไม่ได้หลับได้นอนกันเลยน่ากลัวมากแต่ท่านไม่ได้กลัวพวกมันเลยท่านบอกว่าเทวดารักษาตลอดเวลาคือเวลาเทวดาลงมาเยี่ยมฟังเทศฟังธรรมจากท่านเขาบอกกับท่านว่า เขาพากันคอยอรารักขาไม่ให้อะไรมารบกวนทำอันตรายได้ฉะนั้นท่านจึงหาอุบายพูดให้พระเนนฟังว่าใครขี้เกียจทำความเพียรระวังให้ดีนะเสือมันจะมาเอาไปกินเป็นอาหารใครขยันทำความเพียรเสือจะกลัวและไม่เอาไปเป็นอาหารทั้งพระและเนนพอได้ยินดังนั้นต่างก็เร่งทำความเพียรไม่ลดละแม้เสือกำลังร้องกระหึ่มอยู่ร,บรอบๆก็จำต้องฝืนออกไปเดินจงกรม ทั้งที่กลัวแสนกลัวนั่นเองแต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีองค์ใดได้รับอันตร,รายอีกอย่างหนึ่งแม้ปกติเสือจะเคยมาเที่ยวกัดกินวัวควายชาวบ้านเป็นประจำก็เลิกรากันไปไม่ทราบว่ามันไปหากินกันที่ไหนและชาวบ้านหลายหมู่บ้านที่ท่านเคยไปพักอยู่ก็เคยมาเล่าให้ท่านฟังเหมือนกันว่าเสือไม่ทําอันตร,รายสัตว์เลี้ยงของเขาเลยน่าอัศจรรย์มากหัวหน้าเทวดายังบอกกับท่านว่าท่านมาพักอยู่ที่นี่ ทำให้พวกเทวดาสบายใจและมีความสุขมากผิดปกติเพราะกระแสเมตตาธรรมของท่านแผ่กระจายครอบท้องฟ้าอากาศแผ่นดินไปหมดไม่มีอะไรเหมือนเลยเวลาท่านแสดงธรรมแก่พระเนรและประชาชนกระแสเสียงของท่านนั้นสะเทือนไปหมดทั้งเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีขอบเขตท่านย้อนถามเทวดาว่าก็มนุษย์ไม่เห็นได้ยินกันบ้างทว่าเสียงเทศเสะเทือนไปไกลดังว่านั้นหัวหน้าเทวดารีบตอบท่านว่า ก็มนุษย์นั้นเขาจะรู้เรื่องและสนใจอะไรกับศิลธรรมกันท่านเขาเอาตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเขาไปใช้ในทางบาปทางกรรมและขนนรกมาทับถมตัวเองตลอดเวลามีน้อยรายเต็มทีที่มนุษย์จะนำตาหูจมูกลิ้นกายใจไปทำประโยชน์คือศิลธรรมนั้นมนุษย์คนใดชั่วก็รู้จักแต่ทำชั่วทายเดียวเวลาตายแล้ว ขอนิมนต์พระมาสาธยายกุศลาธรรมมาให้ฟังเขาจะเอาเวลาไหนมาฟังสำหรับคนชั่วขนาดนั้นเพราะพอเขาตายลงไปกรรมชั่วก็มัดดวงวิญญาณเข้าไปแล้วตั้งแต่วินาทีแรกขณะเขาสิ้นใจนั่นแหละพระคุณเจ้า พยายามได้ได้ฟังทัานเล่ามาเกี่ยวกับเทวดาพญานาคและพูดพีอดีตชาของตนและของคนอื่นก็มีได้ฟัง บางเกิดเลิดเเลินดื่มดำเหลือเกินจนลืมเวลาเวลาอยู่อีสานนานหลายปีนำอาริยาพระเพณีที่นำดำเนินปฏิปทา ออกสั่งสอนพระเนนว่าสุบาศิกาอีกโยมมารดารับมาดูแลให้รู้ธรรมมุม่งจิตใส่ใจเต็มที่อยู่ด้วยหกปีบวชที่คอยชีย้แนะนำจนโยมแม่แนในพระธรรมจึงได้ออก มาดาไปบ้านเกิดเมืองนอนจากนครพนมมาโคกสูงคําชัยไปเลิงนกทาป่าพงทีอำนาจ,จเจริญเดินจรพอจวนจะเข้าพันสาง พาเข้าหยุดแรมร้อนออกพรรษาเร่งจรแรมร้อนจนถึงบ้านเกิดอุบลลูกติดลูกขาตามติดทั้งคารวาสและบรรพชิตมากมายเลื่อมใสดันดนไม่ท้อตามติดจิตไฟกุศลจนถึงบนหมู่บ้านคำบุงอำเภอ มาถึงช่วงนี้ท่านคิดถึงตัวเองมากขึ้นเพราะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นเตือนตนอยู่เสมอว่ากำลังเรายังไม่พอถ้าขืนอยู่กับหมู่คณะต่อไปความเพียรจะล่าช้าภูมิจิตจะไม่ค่อยก้าวไปรวดเร็วเหมือนอยู่คนเดียวจำจะต้องเร่งความเพียรอีกสักพักจนบรรลุถึงความพอใจแล้วนั่นแหละจึงจะหมดความกังวลห่วงใย,ยในตัวเองท่านเลยตัดสินใจพายโยมารดากลับมาที่อุบลบ้านเกิดซึ่งมารดาของท่านก็เห็นดีด้วย และอยู่ให้การอบรมมารดาและชาวบ้านพอมีความอบอุ่นโดยทั่วกันแล้วก็ลายโยมารดาและญาติออกเดินทางทุดงองค์เดียวไปเรื่อยๆโดยมุ่งหน้าลงมาทางภาคกลางท่านไปแบบธุดงกรรมฐานไม่รีบไม่ด่วนมีบาทกรดและอื่นๆหลายชิ้นด้วยกันตามปกติก็หนักและลำบากพอดูแต่กายกับใจที่ถอดถอนความกังวลจากหมู่คณะแล้วจึงเหมือนจะเหาะลอยขึ้นบนอากาศในขณะนั้น อีกทั้งโยมมารดาก็ได้อบรมสั่งสอนทำอย่างเต็มภูมิจนมีหลักฐานทางจิตอย่างมั่นคงจึงหมดอะไรหายห่วงโดยประการทั้งปวงท่านเดินทางผ่านป่าเขาแนวเนินมาเรื่อยๆจนเข้าเขตดงพญาเยน็นซึ่งสมัยนั้นขึ้นชื่อหรือชาในด้านอันตรายต่างๆทั้งสัตว์ร้ายไข่ป่าและความลี้ลับของสถานที่จนทะลุกออกมาถึงสระบุรีและกรุงเทพด้วยความปลอดภัยท่านเข้าพักที่วัดปทุมวันครั้นออกพรรษาแล้ว ท่านเจ้าคุณอุบาลีจะไปเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณจึงได้นิมนต์ท่านไปด้วยท่านจึงได้ไปเชียงใหม่กับท่านเจ้าคุณอุบาลีในครั้งนั้นด้วย